ขอกล่าวสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม San Gamer Channel ผมจะมาเล่นเกมที่มีสองโหมดด้วยกัน โหมดแรกคือโหมดฆ่าคน simulator แล้วก็กิน
ฆ่าคุณด้วยนะมึงฆ่าคนที่เป็น มึงฆ่าคนที่จะซื้อของให้มึงด้วยนะ
แล้วก็โหมดที่สองเป็นโหมดที่ต้องกินคนอ๋อไม่ใช่ ต้องฆ่าผีปอบทั้งหลายเลย แล้ววันนี้ผมอยู่ใน map Max Ghoul กันนะครับคน
อ้าว เป็นแมปของพี่ พี่คนหนึ่งในนี่
เป็น map คนไทยเนาะคนไทย
ใช่เขาชื่อพี่แม็ก
เขาจะมาคนไทย
คนไทยคนนี้เขาชื่อพี่แม็ก
ผมจะมา รีวิวของอาวุธทุกอย่าง
โดยใช้เงินผม
บน บนแบบนี้นะ อาวุธแรก
อยาก
อาวุธแรกก็คืออาวุธนี้ ที่เปิดมาก็ได้เลย
พี่คา
อาวุธที่โคตรแรงเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
ตีพืชเหลือเหลืองเลย เออเอาเอาอาวุธต่อไปเป็นอาวุธตรงนี้นะ ต้องสุ่มเอานะ อ่าเองสุ่ม
เรียกอะไรเรียกอะไร
แล้วก็เองใช้ด้วย ว่าเองจะสุ่มได้ มันจะมีสีชมพู สีฟ้า มันเหมือนกับจะเป็นปลาแต่ปลาของดาบพิฆาตอสูรโอเคมาว่ามัน
ไม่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 กูถามว่าใช้ยังไง
อันเองก็กดคลิกไปเลย มันจะแบบมีกระเป๋ามาใช่ป่ะให้ทุกคนกดคลิกไปเลยพอกดไปปุ๊บทุกคนเราก็จะตายแอะพอตายปุ๊บก็จะได้อาวุธมาเองลองใช้ดูเองใช้ใช้เลย
ไม่เป็นไรครับคนคนมัน
และเพื่อนเราก็จะเดทแบบนี้นะครับแล้วก็พวกเราก็มาทับศพ
แล้วก็จะได้ดาบริว ไอ้เหี้ยนี่ และเดี๋ยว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 มึงต้องรีวิวไม่ใช่เหรอไม่ใช่กู
<laughs> อ่าได้อะไร
ไอริเวอร์เป็นริเวอร์คาตานะ
โอ้อันนี้ก็จะเป็นปานวาลีนะครับนี่ปานวาลี มันจะมีปานวาลี ปานความรัก ปานอัศนี ปานอะไรอีกวะ เออ มันก็มีเยอะอะปานเพลิงอะไรพวกเนี้ยวิธีเป็นกูทำไง อ๋อ ถ้าอยากเป็นกูใช่ไหมครับ
เข้ามานะครับ
อันนี้นอกรอบนะ ไม่เกี่ยวนะ ตามมา อันนี้คือคนที่อยากเป็นกู
นี่คือดาบอะไรอ่ะดาบไฟ
ใช่ ปาน ปานเฟิงปานเพลิง ปานเพลิง อันนี้คือเงินเยอะนะ เงินเยอะ เอ้ยเอ้ยกิดกิดชื่อซื้อดิไหนเองเงินเยอะห้าหมื่นล้านอ่ะ
อะ อะไร เก้าหมื่นล้านทำกูลยังไงอ่ะเออใช่ทำกูลยังไง
แอดให้ เออเก้า นี่นะครับ จะเป็นอันนี้ จะเป็นเนื้อปอบเลยนะครับ มันจะมีอาวุธเดียวนะฮะเดี๋ยวจะมีอัปเดตใหม่เข้ามาเป็นไหนวะ
อืม อังกูซานมันทำยังไง
อะไร อะไรทำไง
ทำยังไงกูลอ่ะอยู่ไหนเองอ่ะอยู่ไหน
แล้วเอง แล้วไอ้คนนั้นอยู่ไหนนะแล้วเองอยู่ไหนด้วย
นะเขาอยู่เขาอยู่กับเราเนี่ยเขาอยู่ตรงตรงพื้นหญ้าคุณครับอยู่นิ่งอยู่นิ่งห้ามขยับ
อยู่นิ่งๆครับอยู่นิ่งๆผมเอามาให้แล้วครับ นี่ เอาไปเลย drop
ไม่กูบังดิ
confirm confirm เออ พอ drop ไปแล้วก็กินเนื้อเอาไว้กินเลย
นี่ นี่นี่นี่อยู่นี่ฮะอยู่นี่ เดินไปดิ เดินดิมึงเห็นไหมเนี่ย เจอกูด่าให้เวน
กดกดกดคลิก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 
กดที่หน้าจอหรือกดคลิก
เออแล้วก็จะดูแล้วก็ได้ทาชิซาวะมาเป็นอาวุธโคตรเท่เลยนะครับทุกคน ไป
หนึ่ง
แม็กกี้ลองใช้เอ้ยไม่ต้องไม่ไม่ต้องก็ได้
ตอบเอาไง
เดี๋ยวไป
อยากใช้อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าเอามาให้ฉันซะ
ก่อน
นำให้กูซะ หาพวก
นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทาชิซาวะเป็นแบบนี้นะเป็นเหมือนอาวุธ
อ๋อมาซื้อตรงนี้จำได้แล้ว คิสว่ามิน
ก็ ใช่
ก็กดเด็ก ทักมาอีกอะแป๊บหนึ่งมีคนทักมา โอ้โหมาทักอะไรกันตอนนี้ครับเนี่ยโอ้โหเพื่อนโอ้โหเพื่อนเรานี่มัน
เร็ว เร็วเกิน
แป๊บนึง
ตื่น ตื่นตื่น
ว้าว ที่มือกูไหม
กด skill Z กด skill Z กด skill Z มันก็
หนึ่งขอ reset ก่อนขอ reset ก่อนขอ reset ก่อน
จะ reset ทำไมครับ เนี่ย
ได้เห็นแล้วมันจะได้เห็น damage ที่แท้จริงยังไง ว่า มันก็ดีนะฮะมันมันดีสำหรับผู้เล่นใหม่มากเลยนะฮะเพราะมันตีไกลมาก
ไกลจริง
นะเราควรใช้นะเราควรใช้นะจนแบบโหดๆแล้วก็เปลี่ยนเป็นของ ซีซี
แบบเป็น
จี ฮะ
เวลสี่ห้าร้อยยังได้เวลสี่ห้าร้อยยังใช้ได้แต่ว่าพอคุณแบบ
ใช้
เงินประมาณห้าล้านสองแสนอะก็ไปเปลี่ยนอาวุธนะ skill นี้นะ
โอ้กูลืมกูลืม
มันจะมี skill Z skill S จุดไหม
กูลืม ว่าโหดนะแนะนำว่าโหดมาก
ไม่ นี้
แนะนำให้ใช้ใช้จนใช้จนโหดอ่ะ จนโหดอ่ะ
ไม่อันนี้ดีกว่า แต่ อ่า
ไม่เองควรคืออันนั้นอ่ะเองก็ไม่ได้ซื้อเองด้วยนะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเดี๋ยวผมซื้อให้เอาเอาปะเอาปะโอเคเขาเอาเดี๋ยวซื้อให้ครับ
ยังยังยัง ยัง
ไอซื้อมาแล้วซื้อมาแล้ว
ไม่ให้เขาเลยก็ได้
เฮ้ยคุณ เฮ้ยคุณทางนี้
มึงดูนะครับเนี่ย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 
เห็นที่
มึงก็ยอมให้เขาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออกดกดกด
อุ้ยมือเขาไวมากเลยอ่ะเพื่อน
เออใช่มือเขาไวมากเลยอ่ะ
เขารีบ เขาเปิดศึกกับกูอ่ะ
<laughs> ไปไปอาวุธที่สอง อาวุธที่สองเป็นอาวุธตืดอะไรก็ไม่รู้ออกไม่ใช่คนละตืดตืดตืด
ซื้อ คือใครอยากได้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวซื้อให้เฮ้ยมึงเปิดศึกกูวะไอ้สัส
ใครก็ใครอยากได้อะไรก็คอมเมนต์มานะเดี๋ยวคนนี้ซื้อให้ส่งชื่อมาด้วย เอามาได้หมดอ่ะเอาเงินทองเหรียญ
หมดครับ
รหัสอะไรเอาไปหมดเลยเขาบอก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหมายถึงซื้อของ
อ๋ออ๋ออ๋อมาเร็วมาเร็ว
มึงในใจให้กูเสร็จ
มึงยังมาไม่มาอืม กด skill แรกไป
<laughs>
skill ที่สอง
จะมี เฮ้ยให้กูรีวิวนี้ก่อนดิ กูรีวิวนี้ก่อนดิ
ไอ้ skill แรกกดตีธรรมดากดตีธรรมดา
ตีธรรมดาไวมากนะไวอยู่มันเหมือนประมาณหนึ่งวิเลยกดอะ
มันจะแบบ กด skill Z กด skill Z
วิหนึ่งกด ปึ๊บเป็นเหมือนการพุ่งเข้าไปอะเหมือนการพุ่งอะ
มันก็จะแบบ พุ่งเข้าไปแล้วก็ทำ damage เหมือนไอ โอ ดับเบิลยู แอล เลย เนี่ย
แต่แต่มันจะตีไกลกว่านะมันจะตีไกล กว่า
skill X มันก็จะเหมือนกัน skill X เนี่ยมันจะเหมือนกันไปเลย skill C V ยังไม่ได้นะ C V ยังไม่มี ไปอาวุธต่อไปตัวนี้เลย
แต่ซี วี ไม่มี โอเค
วุฒ
เอออันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยว
เดจิม เดจิมะเดจิมะโอเค
จิมะ เอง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 จะเอาเองจะรีวิวเองใช่ไหมโอเคเอาไปเลย
เอาไอเวนมึงยังไม่บอกเลย มึงจ่ายด้วยนะ โอ ดับเบิลยู แอ
เออ
ล เอส เอ พี นะมึงซื้อนะ
เออเออ อยากรู้ว่านี่คืออะไรวะขอแดกหน่อย
เอ๊ะ ยูคิมูระแบ็คคืออะไรวะไม่ไม่เอ้าโอเคตรงนี้พอดีมันปะ มันจะเป็นโดนัทนะครับอ๋อไม่ใช่ ของเองอ่ะเป็นอะไร
ใช่ เป็นเหมือนดาบอะไรสักอย่างนี่แหละมันไม่มี skill อ่ะ
มี skill อะไรบ้าง
ไม่มีไม่มี
ไม่มี skill เหมือน เอ้ย
เฮ้ยตีกูอีกแล้วจะหาเรื่องกูเหรอ
อะไร
<laughs> มาดิมาดิมาดิเอ
มาดิ
อ
มาดิมาดิมาดิ
เออเออเออ
ไป
เออตีไม่เข้าเลยเออตาย
ไป เดี๋ยวนะครับซึ่งอาวุธนี้เอาไว้ซ้ำศพได้
โอเคครับ
เอาไว้ซ้ำศพได้
เออ
ไปไปอาวุธต่อไปกัน เมื่อกี้ผมรีวิว มันไม่มี skill นะไอ้นี้กับโยชิ โยคิมุระ
วิช
โยคิ
ใช่ใช่ใช่อ่านเก่งขึ้นนะเนี่ย
มุระ อันนี้ ลองอันนี้ผมข้ามไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นอันสุดท้ายเพราะว่าเป็น โอ ดับเบิลยู ซึ่งมีอันหนึ่งที่ต้องจบอันนี้จะเป็นเจสัน ไอ้กิจกูบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อไอ้เบน
กูอยากได้
ไม่ใช่อะ
กูอยากได้ ไม่กูอยากรู้ไงใช้ยังมันมัน
กิจผมหายเลย
มันมันโหดเปล่ามันโหดเปล่าอยากรู้มันจะเหมือนกับอันนี้หรือเปล่า
อะไรวะ ยินคุยแบ็ก
เฮ้ย โคตรเท่ แต่แม่งไกลกว่าแค่นั้นเอง
ใช่ไงมันก็คืออันเดียวกัน ไปเร็ว
ไกลกว่ามันไม่มี skill V
skill V กับ C ไม่มีมาเร็ว
skill V skill C ไม่มี skill C ไม่มี skill V มี
skill Z skill Z กับ X จะเหมือนกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งรีวิวอย่าเพิ่งรีวิว
ใช่ ไม่ได้กดเลยเจสันเหรอวะอยาก
อ้าว
เอาไปเลยไอ้
ซื้อ ซื้อนี่มาแล้ว
อุ้ยนี่นี่เงินพี่ทั้งนั้น
เยื่อ
เงินกู
ซึ่งอาวุธนี้ก็จะเป็นอาวุธของกูหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเลย
เนี่ยเหรอของกูเหรอ มึงไม่บอกกูวะ
ใช่มันเป็นอาวุธ
แม่งไม่บอก
ชื่อมันคือกูนแต่ว่าอาวุธมันไม่ใช่กูน ชื่ออุ้ย
อะไรวะ อ๋ออุ้ยอย่างเท่เลย
ใช่เลยแต่ว่าไม่ไม่มี skill อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย
ใน แนะนำถ้าอยากเล่นของเจสันเนี่ยไปเล่นใน
เฮ้ย hitbox ไกลอยู่นะ hitbox ไกลอยู่นะ
ระยะระยะเขาเรียกระยะเออชนะได้ครับดันดันเดือ
ไม่โดน ขายกินไม่เจอ ไปนะอาวุธต่อไปก็จะเป็นอาวุธกินคุยมาเราขอซื้อกินกินเองซื้อเรากินคุยกินคุยในโลกูนก็มีนะครับ
แน่
กินคุยมันจะเป็นอาวุธของโลโลลงมา
อันเนี้ย พูดเลย
กินคุย
ดี
พอกินแล้วตายครับอ๋อไม่ใช่คนละกิน
ดี มันดีนะมันดี
กินคุยกินแล้วตาย
ดีมากดีมากดี
อาวุธแรกนะ ก็จะไม่มี skill นะครับอ๋อไม่ใช่ อู้ ทำไมเหมือนดาบพิฆาตอสูรจังวะมึงดูเอฟเฟกต์ก่อนดิ
รู้มันคือดาบอะไรวะดาบเรียกอะไรวะลืมแล้วก็มันมันก็ผสมฮาคิเข้าไปไว้เพื่อน
ใช่ skill ตีปกตินะมันมีแค่ตีอย่างเดียวนะ
เพื่อนกูเกือบกด reset level แล้วกูเกือบกด
ซึ่งมัน สองตี
reset level แล้ว เกือบแล้ว
ผิด
เลเวลที่กูหามาเกือบสามพันจะหายในพริบตา
ผิดเดี๋ยวเองซื้อ O W L อันแรกนะเดี๋ยวเราซื้ออันที่แบบราคาแพงนะเอ้ย
อะนะราคาแพงเหรอโอเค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 
ซื้อมาทั้งสองอัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเองซื้อเลยทั้งสองอันน่ะเองซื้อเลยเดี๋ยว
เออ เอ้า
เอากินฮะ
เมื่อกี้กูไปทะลุมิติมาเพื่อนกูกลับมาแล้ว นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขึ้นเอาขึ้นไปน้องชายปึ๊บนี่คืออันแรก
มาสองอัน อันนี้อันแรกหรืออันสอง
อันแรกอันแรกอันนี้อันแรก
ไม่ไม่ซื้ออันสองมาเองซื้ออันสองมาเดี๋ยวเราจะซื้ออันสอง
กูใช้อันหนึ่งแล้วกันขอใช้อันหนึ่งนะ
เนี่ย เนี่ยนะเอาไอเวนก็คนละอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวดับเดี๋ยวดับอันอีกอันหนึ่งก็ไว้อันเนี้ย
นี่มันอันแรกเจ็ด
ก็มึงต้องการใช้อันแรกอ่ะ
เราบอกว่าต้องการใช้อันสองแล้วเองใช้อันไหน
สอง
เออมามามารีวิวช่าง skill Z นะก็จะเป็นแบบ
อ่ะเราขอรีวิว
skill Z
เนี่ยกูได้แค่กูได้
เออ อ่าเองกด skill Z เองกด skill Z
หนึ่งหนึ่งกูไม่มีเลือด
อันนี้คือร่างสองนะครับ ร่างสองมันก็จะเกือบตายนะครับอ๋อไม่ใช่ช่วยรับเลือดอ่ะเร็วเร็วเร็ว
เมื่อกี้ reset มาลืมอัพขอโทษขอโทษลืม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 ช้าๆหน่อย
อ่ะ skill Z skill Z นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยนะครับ
ใจเย็นกูยังไม่มีเลือด
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเร็วเร็วกด skill Z ก่อน
เว้ย
ไม่ยังไงก็ตายอยู่ดีโดน skill ไหนก็ตายอยู่ดีเองปล่อยไปแล้วนะ skill Z มันจะเป็นแบบนี้ปล่อยไปแล้วนะแบบไกลเลยอ่ะ
เอฟตีเฮ้ยอยู่นี่มึงสั่งกูอย่าง
นี่นะ skill Z เดี๋ยวผมจะลองกับ monster นะกด skill Z มันก็จะพุ่งไป
การ มันมันมันจะต้องให้โดน monster นะถ้าไม่โดนเนี่ยมันจะไม่เป็นไรเลยนะดูของผมนะ มันจะเหมือนกันเป๊ะนะฮะ
อันนี้คือโดน มันเหมือนกับเป๊ะพอไม่ลงปุ๊บก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้
skill สองเนี่ยจะเป็น skill ที่ใหญ่มากเลยนะ
พอเราไม่โดน
hitbox ใหญ่มาก
เฮ้ยอยู่กันห่างๆก่อน แบบอยู่ตรงนี้น่าจะโดนมั้งโดนปะคุณไม่โดน
โดนว่ะมัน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 ไม่โหดเหมือนอันหนึ่งว่ะ
แล้วก็มันสามารถกด X ได้อีกทีหนึ่งนะ ของเฉพาะ โอ ดับเบิลยู แอล สอง นะ กดได้สองครั้งนะ skill X เอ
เห็นไหมใหญ่ไหมเห็นปะเห็นปะใหญ่มากนะ
จะเป็นการแบบ เองกด X อีกทีนึงมันจะเป็นการปล่อยอะไรไปสามอย่างเห็นไหม จะพุ่งไปด้านหน้าเลยนะครับ
อ๋อ ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่พี่สาวเอ้ยชิบหายเผื่อใช้ skill C
skill C skill C ก็เหมือนกันเออ
เมมมันจะ
อ่ะ skill C skill C มันก็จะเหมือนกันนะครับ skill C แต่ว่าไอเนี้ยกด Z X ได้อย่างเดียว แต่ว่า skill C ไม่มี
โอ้ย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 ตาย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 แล้วตายแล้วกูตายแล้วกูตายกูตายกูตาย
ส่วนการตีของปกติ ก็จะแบบตีธรรมดาส่วนของอาวุธนี้นะมันก็จะแบบ
เดี๋ยว ผมจะมาบอกของอัปเดตใหม่ที่เขาบอกผมมานะฮะ จะมี
ก็ตามมาเลยไอ้กิตตามมากิตตามมาอันนี้คือ Easter egg นะครับอันนี้คือน่าจะเป็นของใหม่ที่เข้ามาที่ผมไปไปลองสืบดูก็คือสิ่งนี้นะครับ
ใช่ไม่ใช่ ใช่
dummy กับอนิเมะ อะไรเนี่ยซึ่งเป็น dummy ที่มีเจสันอยู่นะแต่ว่าโดนคนฆ่าไปแล้ว
อนิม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 
คนฆ่าไอ้ไอ้กิจ
ไม่รู้เรื่อง แหมมึงจะตีกูอีก คือคือไอ้พวกเนี้ยมันมันมีเกือบหมดแล้วแต่เขาที่เขาบอกผมมาเนี่ยแอดมินเขาบอกผมมาเนี่ยเขาบอกว่า จะมีดาบใหม่ที่เรียกว่า Thunder เป็นชื่อของ ยูทูบเบอร์ประจำประจำเซิร์ฟ เนี่ย เป็นเขาเพิ่งเขาบอกว่าถ้าว่างเมื่อไหร่เขาก็จะทำโมเดล ก็จะทำให้อืมนะ ใจ
โอเค
โอ้ยโอ้ยมึงจะฆ่ากูอ่ะ มึงทำไม กูได้ของได้ของโหดมาทำไมมึงก็แค่ของก๊อป
อย่าเพิ่งรีวิวกดตัววีนะเว้ยยังไงก็ต้องตายอยู่ดี
ของก๊อปแต่ก็โหดเหมือนกันนะ
ขอก๊อปก็ทำให้ของแท้ตายได้นะ
ใช่
ส่วน skill V นะครับก็จะเป็น
<laughs> คุยอะไรกัน
skill อะไรวะอ๋อ skill ยูกิฮิระโชโซมะอ๋อไม่ใช่ผิดเรื่อง เอ้ยอย่าอย่าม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 าลิขสิทธิ์นะ ขี้เกียจตัด เอากด skill V กด skill V มึงอย่ามาเลยอย่า
เรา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 
นะมันก็จะเหมือนกับโอลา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 ไม่ใช่ มันก็จะเหมือนกับ โลกูเลยนะ
มัน
แบบโล
มันจะไปแบบ
แบบอะไรวะ
มันดูปัญญาอ่อนเกินไป
ส่วนอาวุธนี้ถ้าไม่ซื้อจากถ้าเนี่ยหาได้สองวิธีนะครับอันดับแรกซื้อในอันนั้นที่ผมซื้อไปอันดับที่สองไปที่หน้าเว็บ ไปที่ แป๊บนึงเขา
สต็อก สต็อก
กลับไปที่เซิร์ฟเวอร์
ยี่สิบเก้า Robux เขาน่าจะอีกไม่นานน่าจะหายแล้วล่ะคือช่วงนี้อย่าซื้อเลย
อย่าซื้อเลยไม่คุ้ม
ช่วงนี้ก็ซื้อซื้อจะ แนะนำจะซื้อเป็น Robux แต่ซื้อเป็นเนี้ยให้คนซื้อให้
ไปที่ store นะครับ พอมาที่ store แล้วใช่ไหมครับก็จะเจอหน้าข่าวแบบนี้นะอ๋อ โต
แนะนำว่าอย่าซื้อนะฮะแนะนำแนะนำ
อันนี้นะคือ game pass นะครับ มันจะคือ game pass ยี่สิบเก้า Robux นะครับ ซึ่ง ถ้าคุณที่ขี้เกียจเอานะครับ คุณก็ donate ให้เขาเลยก็ได้นะ ถึงจะได้นี้มา หรือว่าคุณจะ donate ยี่สิบ Robux ก็ได้นะครับ
คุณไม่อยากได้เอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
ซึ่ง เองซื้ออาวุธเราคืนมาเองซื้อ
เฮ้
คืนมา
เออแล้วกำลังซื้อ เออเงินกูหายไปหายไปประมาณ สิบล้านเองไม่ไม่เยอะเลย เอ้ยไม่ใช่ดิ หายไปสิบล้านใช่หายไปสิบล้านกว่าๆเอ้ยไม่ใช่ดิหายไปร้อยล้านกว่า
ใช่เลย เอี้ยกินข้าวทำไม
ๆกูไม่ได้ฆ่ากูเออไปแล้วเฮียอยู่ไม่ได้แล้ว
คนมีคนฆ่าผมออกไม่ใช่
อาตีบอสคานิ
ส่วนบอสนะครับบอสมันจะมีบอสอะไรด้วยวะ มันจะมีบอส
คานิ โอ้เขาไม่ได้บอกผมเขาไม่ได้
นี่ บอสอาริมาที่ไอ้กิจเพิ่งฆ่าไปนะครับ เนี่ยมันก็จะ เป็นใช้อาวุธอันนี้แต่ว่าไม่
รีบมาหน่อยเดี๋ยวกู
เนี่ยฆ่าบอสทุกตัวนะกิจจะรีวิว
มึงรีบมาก่อนที่กูจะโดนคานิกิกระทืบ
ส่วนนี้นะครับจะเป็นบอสคาดิคิซึ่งเป็นพระเอกนะครับซึ่งผมกำลัง เพื่อนผมกำลัง กดกด skill ได้เดียวก็ตายละดูดูดู
แม้ทีเดียวตายเห็นไหมเห็นไหมแม่แม่วิ่งแล้วไม่อยู่แล้ว
แต่เราก็ได้เหมือนกันนะ
ต่อไปเป็นบอสกูนที่เป็นบอสกูนที่ไก่มาก
บอสกูนที่ไม่ใช่บอสกูนที่แท้จริง เอ้ยไม่ใช่ที่แท้จริงที่แท้ true เออ
ไม่
ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเปิด auto click แล้วก็มาตีตี
อ๋อจะเป็นที่
ฟังดีๆก็คัน
คาเนกิ อา
ขีด
เนกิ
นะทุกคนก็
ออกเข้าใหม่เซิร์ฟ
เอเอฟ เค นะแล้วทุกคนก็จะได้เวลด้วยนะ นะ
คือแนะนำว่าถ้าคุณอยากฟาร์มเนี่ยอย่าไปฟาร์มกับไอซานเลยจะไปฟาร์มกับไอไอปัญญาอ่อนอย่างไอมอนนะฮะ อ้อย
โอ้
<laughs> ตาย
ไม่สิเองพูดใหม่ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอส เจ สอง นะครับ ซึ่งตีเพื่อนผมทีเดียวตายเลย
อ่า
นี่นะอาวุธของเจ
เนกิ
สอง อ๋อไม่ใช่ตีทีเดียวก็ตายนะครับ
อี
ตืบซ้ำด้วย
ไอ
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูบอสอาริมะกันเลยดีกว่า
ให้
น่าจะเกิดแล้วมั้งเพราะว่าเกิดเลย
ตาและให้ตี
แต่ว่าพอพีมาฟาร์มใช่ป่ะ
ให้ ออก
บอสไม่เกิดสักทีนะ
ซื้อ
เดี๋ยวผมลงคลิปนี้เดี๋ยวพรุ่ง
เอา
โอ้ยังไม่เกิดเลย
โอเคนะผมแนะนำนะครับถ้าจะฟาร์มจริงๆเนี่ยต้องทุกคนเนี่ยต้องมีสัมบัติพยายะ มีหลวงพ่อโตเอ้ยหลวงพี่โตอยู่ข้างๆกายนะฮะเปิดดูเลยนะฮะฮะ
อะไรนะ นี่นะก็จะเป็นอาริมานะก็จะใช้ โอ ดับเบิลยู แอล อันแรกนะซึ่ง พอพอ
เหรอ
ตีแล้วใช่ป่ะ พอคุณทำ damage ได้แล้วก็ตายก็วิ่งรีบวิ่งมาตรงนี้ อาจจะมีใครร้ายก็ได้ สร้างเซิร์ฟวิสอ๋อเซิร์ฟวีเซิร์ฟนี้เซิร์ฟวีฟรีครับ
คือ ถ้า
อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆล่ะ
ถ้า ต้องกูให้กูพูดก่อนให้กูพูดก่อน
ว้าว
ถ้าเอาคืนเก้สักประมาณพันหนึ่งนี่ก็น่าจะของไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคแล้วทุกคนก็เอ้ย เดี๋ยวทำไมเลือดบอสมันพุ่งกระชอกขนาดนี้แล้วทุกคนก็จะได้ลุมกระทืบบอสอย่างไม่น่าสงสารนะครับ โอเค
น่าสงสาร
bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปต่อไปผมน่าจะลง
See you again ปูปู
ผมน่าจะลงบล็อก เอ้ย แม็ก แม็กฟุตใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่อย่าง
เออ
อื่นไปไปเล่นออสตาร์กันก่อน
bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า